สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ออกไปซื้อรถครับผม ลูกค้าโทรนัดไว้นี่จอดรอลูกค้าแล้วครับ หน้าโรงเรียน ลูกค้าออกมารับเนี่ยฮะลูกค้าบอกบ้าน GPS เข้าไม่ถึง มาถึงรถแล้วนะครับ ดูเลยคันนี้เป็น L2402 DT ลูกค้าอยากขายออกนะครับ เปลี่ยนรุ่น อยากเปลี่ยนรุ่น เปลี่ยนรุ่นใหญ่กว่านี้ครับผม เพื่อทำการลงนา นี่เราดูเครื่อง เครื่องก็แห้งดีครับ ไอ้ที่เห็นน้ำมันซึมๆตรงเนี้ย ฝาถังลูกค้าแตก น้ำมันโซล่านะครับ นี่ อันนี้ที่มีรูที่ซึมๆอยู่ตรงนี้นะ ลูกค้าเขาเจาะไว้ เจาะเพื่อระบายน้ำมันนะครับ ระบายอากาศป้องกันซีลรั่วนี่ อันนี้เกียร์ท่อนเกียร์ท่อนอะไรเดิมๆนะไม่เคยเปิดเลย รถสภาพดีนะครับ หางก็ยกรอเราต้องนานแล้วอะไม่ร่วงเลย PTO ไม่เคยใช้เลย นี่ครับ ฝาให้ไม่เคยเปิดนะครับ รถสภาพดีมากเลย แต่ยางหมดไปหน่อย นี่คุยกันตกลงจบนะครับ ก็เอาขึ้นรถตะแกรงข้างครอบเกียร์มีหมดนะครับ ลูกค้าถอดไว้ นี่ฮะ ท่านใดมีความประสงค์ต้องการอยากจะขายรถนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยที่เบอร์ 0822388443 นะครับ นุรถไถมือ 2 หรือไลน์ก็เป็นเบอร์นี้นะครับ เบอร์ไลน์ส่วนใครหาไม่เจอเดี๋ยวท้ายคลิป ผมทิ้ง QR code ไว้ให้ครับผม เรารับซื้อรถไถกันทั่วประเทศนะฮะ มีรูปอะไรส่งมาในไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้ผมนุรถไถมือสองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสหน้าท่านใดอยากขายรถโทรมาเลยครับที่เบอร์นี้เลย 0822388443 ขอบพระคุณครับ